ล้มแล้วได้เมื่อกี้นี่ ไห้บาดไป สิอุ้มกลับคืนเมือบ่ยอมพี่น้อง ไห้อีก เฮาฮู้ว่ามันอยากไปไส ฮ้านยายเขียวนี่นะ คันอุ้มกลับคืนนี่ก็ไห้โลดนี่ โอ้ คนขี้ดื้อ <laughs> โดดได้ลูก โดดได้ลูก โดดได้ เมียว เมียว ไป ฮ้าน ฮู้จักได้ เอากลับคืนกะไห้ สิไปส่งไผเกาะ โอ้ โตเท่าเลอพี่ บ่ได้ยินซ้ำ แล่นตีลังกาล้มถิ่ม เอากลับคืนไห้บาดไปอยากมา กุมไขประตู มาแม่ มาแม่ ลอย มาแต่ไส เด็กสมัยนี้มันรู้ใช้เงิน
นั่นหรอก อยากได้หยังเหรอ บ่ บ่ บ่
จักเว้าอีหยัง เอาแนวมันกินได้นะ
สบายดีทุกคนพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงทุกคนพี่น้อง เว้าหยังเด้
<laughs> ปากบิดปากเบี้ยวบ่
เฮียนเว้า เฮียนเว้า
แกะเอา เอาป่องหนึ่งเด้อ ป่องหนึ่ง เอาอันหนึ่ง
กะปูจี่แล้วเอาไหม กะปูจี่แล้วมันหนีบมือ
แล้วตลกใหญ่นี่
นี่น่ะ โอ้ แล้วเต้นคักแต่ละหลีแนว โอ้ย ว่าเฮ็ดคือเป่าแคน
เออ ถ้าตลกคือยังไง
คือสิแม่นเอื้อยน้องเขาเจ้ามาพร้อมกัน
มีแต่เอื้อยน้องลาว เฮาเบิ่งลาวเฮายังหัว เอามาให้เฮาแกะเลย เอาป่องหนึ่งเนาะ
เป็นผัวเพิ่นเนาะ เพิ่นเนาะ
บ่เอาตัวนี้ บ่เอา มันหวาน แซ่บนะชูเฮาแหละ บ่อยากเมือ ฮัลโหล ว่าแนวใด อุ้ย ลูกเขาผัดเป็นแนวนี้เนาะ เออ มานั่งกินตามอันขอบแคแจหนทาง ไปลูกๆ รถใหญ่มาแล้วพู้น มันสิใส่ขี้เอาได้ฮะ 20 บาท กล่องละ 20 บาทพี่น้อง ป้าด เขาขี่อย่างไวเลยลูกหลา มา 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 รถ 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 เขาขี่อย่างไวเลย เขาสิใส่ขี้เฮา ເຂົາຊິໃສ່ຂີ້ເຮົາໄດ໋. ກະລະກາຍກ່ອນ ແນ່ ຜູ້ລົດເກັງລົດກາ ໄດ້ກິນແລ້ວພັດເມື່ອຍ ບາດນີ້ ຍັງມາໃຫ້ເຈົ້າອຸ້ມແລ້ວບາດນີ້. ສັນດອນ ມັນບໍ່ແມ່ນສັນດານ ມັນເປັນສັນດອນແຫຼະ. ແຊບບໍ່? ຫື? ກິນເປັນນ້ອຍໆກໍຮູ້ໃຊ້ເງິນໃຊ້ທອງ ຫາບໍ່ເປັນ. กินแล้ว สิแตกแล้ว กรุณาทำงานด้วย อย่ามีแต่นอน สอนเขาเจ้าเว้าเด้อพี่น้อง กินแล้วก็รู้จักทำมาหากินด้วย ເຮັດແນວໃດທຳມາຫາກິນ? ທຸຍ່າປ້າລຸງນະແມ່. ทำตัวให้มีประโยชน์ รู้จักທຸຍ່າ. ກິນກໍກິນແຕ່ຂະໜົມອັນນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ແນວເພິ່ນມັກ ເຫັນຢູ່ໃສກໍແມ່ນຈັບໃສ່. ອີຫຍັງວະ ຂະໜົມຫຍັງວະ ຊື່ມັນເລກະປ໋ອງບໍ? ເລຫຼືຕາວັນ? ບໍ່ແມ່ນຕິ ໜ້າຈະເປັນເລແຫຼະ. ເລກະປ໋ອງ ຕ້ອງກະປ໋ອງເຫຼືອງເທົ່ານັ້ນ. ອີຫຍັງບໍ່ມາເຮັດຊື່ບືຢູ່ບັດນີ້. ມຶງແລ່ນຫຍັງບັກອັນນີ້? ມຶງລົດຫຸ່ນຕິ? ມຶງກໍເປັນຕາລົງຢູ່ຕິ? ຕາຍ. ມຶງມາເບິ່ງກູນີ້ ຫຸ່ນດີເຊັກຊີນີ້ ກູເປັນຢາກລົດ. ໄປລອຍ ໄປເມືອໄປລູກ. <laughs> ອ້າວ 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 ເພິ່ນຊິຍັງບໍ່ໄດ້ຕີນ ຊິຈັ່ງໃດນໍບາດນີ້. <laughs> ມັນຢາກໃຫ້ອຸ້ມ ຮູ້ນິໄສມັນຢູ່ດອກ. ພໍມັນກິນແລ້ວມັນກໍຮູ້ສຶກຂີ້ຄ້ານ. ມັນໄດ້ກິນ ມັນມາ ມັນກໍແລ່ນ ມັນເມືອ ມັນກໍໃຫ້ເຮົາອຸ້ມ. ຊີວິດຂອງມັນໂຄດສະບາຍ ຊິຕາຍແຕ່ກູ. ພໍ່ເຮັດວຽກພີ່ນ້ອງເອີຍ ພໍ່ຈອດອັນປະຕູ ພາເລາະຢູ່ມືດມື້ ແດດກະຕາກຫາຕາກຫ້າມໄປ ເຫັນໄດ້ຊະມັນບໍ່ຢູ່. ລົງໄປຖຽງເຈ້ດຳ ຕອນນັ້ນກະຕາກແດດ ໜ້າຈະເປັນໄຂ້ ນີ້ກະຂີ້ມູກເລີ່ມໄຫຼ ຜ້າອ້ອມບໍ່ໄດ້ປະ. ໂອ້ຍ ໄຂ້ກໍອຸກໃຈອີກແລ້ວ. ມາເມືອລູກປະ.
ย่างเอาเด้อคำเด้อ ไป ออกกำลังกายลูก ไป ย่างสักคำ คันบ่เมือละกันเมือละนะ ไปได้ มาเด้อ เจ๊ มาเด้ บ่มาละกันเมือแล้วก็บ่ได้ถ่าเด้อนะ คันเมื่อยอุ้มนะ โธ่ เหี่ยซะเด้อลูก มันเหี่ยซะเด้อ โอ้ย นี่แหละเพิ่นจะว่าสมัยนี้เลี้ยงลูกด้วยเงิน หมู่แม่เกิดมื้อวานนี่ ไปก็ฮู้จักแนวกินแนวหย่ำแนวแซ่บแนวนัว เฮาโลดเฒ่าสิตายแล้วยังบ่เคยได้กินได้นี่ เว้าตามความจริง หากะสิมาได้กินหว่างกี้ใหญ่นี่พี่น้อง มันอยากได้ มันอยากกินแหละซิมนำมัน มาเห็นมันอยู่ในกระปุกกระปิกก็เคยถามอยู่ แต่ก็บ่เคยกิน ฮู้ว่ามันแพงแล้วก็บ่ซื้อกิน รุ่นนี้มันก็แพงกว่าหมู่อยู่แล้ว แพงกว่าขนมทั่วไป รุ่นกระปุกอัดนี่ ก็บ่ได้ซื้อได้สิแม่นะ ดูนะมันตกขี้ดินนะ เอากินไปโลดลูก บ่เป็นหยังดอก สะอาดหลายเป็น อ้าย เหี่ยไปแล้ว ปริมาณมันก็บ่ได้หลาย เขาเจ้าให้ก็ดี ไปลูกปะ อย่าเก็บไปเอา ปะไว้ให้มดกินนำ มา เอ้ย ก็บ่ได้นำเด้อ อย่าปากเด้อ มาเดี๋ยวนี้ มันจะมายืนซี้หนุกซี้หนู มันบ่ได้มาได้ โห มันสิไปเลยอีก ปาดโธ่ สุดท้ายได้ง้อมัน กูบอกให้หลบมาเดี๋ยวนี้ หยุด โอ้ย เหี่ยบ่ละหัน บ่ต้องกิน เหี่ย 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 โอ้ย ใจขึ้นเด้